สวัสดีนะครับวัยรุ่น
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับช่อง FB ชมพู่นะคะ ก็คือไม่ลงคลิปเลย จริงๆอ่ะเราก็คิดว่าเราจะไปลงช่องนู้นนะ แต่ว่า ไม่มีใครดูช่องนู้นเลยอ่ะ คือลงไปก็ไม่มีใครดูอ่ะ มันไม่มีแรงทำเลยอ่ะทุกคน ตั้งใจทำแค่ไหนก็ไม่มีคนดู มันก็แบบรู้สึกเฟลนะ โอเค วันนี้นะคะ เขาก็จะมาสอนตามคอมเมนต์ของน้องคนนี้เลยนะคะ ก็คือเขาขอให้เราสอนนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีทำนะคะ อะไรแบบใน ลาซาด้า ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปใน ลาซาด้า เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีคอมเมนต์หรือไม่มีใครเมนต์แบบนั้น แล้วก็ทำขำๆก็ได้นะ แล้วเราก็ไปค้นหาอะไรก็ได้ อันนี้ก็ได้ นี่นะคะ หรือไม่เราก็พิมพ์ชื่อเราก็ได้ สมมติว่าเราชื่อชมพู่ใช่ไหม แต่มันไม่น่าขึ้นให้เราหรอกเนาะ มันก็จะขึ้นว่าไม่ค้นพบอะไรสักอย่างนี่แหละ เออเนาะ มันก็ขึ้นมาม่านน่ะ แต่มันรู้สึกว่าราคามันถูกไป เราจะเปลี่ยนแบบแพงที่สุดดีกว่า มันแพงที่สุดเลยเนี่ย เออนะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็ให้ทุกคนนะ แคปหน้าจอแบบนี้ จากนั้นนะ ให้เราใช้ IG นะคะ ในการทำ นี่นะ เลือกรูปนี้มา แต่ก่อนอื่นอะเราจะต้องมีรูปแล้วด้วยนะทุกคน ก็คือมันจะเป็นรูปต่างๆของเราอะก็กดเข้าไปที่รูปตรงนี้ นี่นะคะ ก็คือรูปที่เขาถ่ายมานะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ เซลฟี่เล่นๆของเรานี่แหละ นี่นะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ให้เรานะ กดเลือกรูปมา แล้วก็ติ๊กไป1 2 3 4 ประมาณ4รูป ประมาณ4รอบอะ ประมาณ4รอบอะทุกคน แล้วเราก็ปรับขนาดให้มันตรงกับมันนี้ โอเคทุกคน จากนั้นนะ เราก็จะมา ทำ นี่นะคะ ให้เรากดเว้นๆ แล้วเราก็กดจุดๆๆๆ แล้วก็กดเว้นๆเว้นๆแบบนี้เลย แล้วก็ให้เราใส่สีขาวแบบนี้นะ จริงๆอ่ะ เราจะไปทำในแอปอะไรก็ได้ แต่เขารู้สึกว่า IG มันมีทุกคนนะ อ่ะ ก็ แบบนี้นะ ทำแบบนี้ไป นี่นะ เราก็จะ เอามาใส่แบบนี้ก่อน อาจจะไม่เนียนมากนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็เขียนไป สมมุติว่า ชื่อของเรานะ สมมติว่า ก็อะไรประมาณนี้นะทุกคนก็แบบ เขาแบบนิยมแบบไหนเราก็ทำหรือว่าเราจะคิดอะไรก็ได้นะเราคิดเองได้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้ นี่นะแล้วเราก็ย่อๆปรับนะ ตรงนี้จุดสีดำๆมันแบบมันรกเกินไปนะเราก็จะมาลบออก นี่พอจะเนียนแล้วใช่ไหม ก็ได้ประมาณนี้แหละเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ ทำให้ครบอะ
พอทำเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะขอใส่สีนิดนึงนะคะ ก็คือจะแต่งเพิ่มนะคะ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ก็กดเอฟเฟกต์นะคะ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลือกดูว่าอันไหนมันน่ารักนะคะ โอเค จากนั้นก็ให้เราบันทึกนะคะ นี่นะคะน้องก็จะอยู่เครื่องเราแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากทำให้เป็นรูปเราก็แค่แคปหน้าจอเอานะคะทุกคน ถ้าใครอยากเอาไปทำเป็นวิดีโอลง TikTok ก็สามารถลงได้เลยนะคะ ประมาณ 5 วิ นะคะ ไม่ต้องเอาอะไรยากนะคะ 5 วิก็เอาอยู่แล้วนะคะทุกคน
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่
นี่นะคะ ตัวอย่างก็จะได้ประมาณนี้เลย นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาสอนตามคำที่น้องคนนึงขอมานะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะทุกคน